โอ้โห แตงโม
อ๋อ
กินขนมเยอะขนาดนี้ได้อ่านฉลากหวานมันเค็มบ้างหรือเปล่า
ฉลากอะไรอ่ะไม่เห็นรู้จักเลย
ฉลากหวานมันเค็มเนี่ยเป็นฉลากที่แสดงค่าพลังงาน ไขมันน้ำตาล และก็โซเดียมต่อหนึ่งหน่วยบรรจุภัณฑ์ไงล่ะ
งั้นก็แปลว่าถ้าสมมติโมอยากลดน้ำหนักแล้วถ้าโมอ่านฉลากมันก็จะทำให้โมรู้ว่าอันไหนมีพลังงานสารอาหารเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่แล้ว ฉลากหวานมันเค็มเนี่ยนะเป็นฉลากที่แสดงคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็แสดงว่าแตงโมเนี่ยควรจะแบ่งขนมกินเนี่ยกี่ครั้ง บอกว่าถ้าสมมติแตงโมกินหมดซองเนี่ยแตงโมจะได้พลังงานเท่าไหร่ แล้วก็ยังบอกอีกนะว่าถ้าสมมติแตงโมกินหมดไปแล้วเนี่ยแตงโมจะได้รับสารอาหารแล้วก็พลังงานคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของปริมาณสูงสุดที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน
เป๊ะเวอร์อะเออเกินไปเยอะเลยอ่ะเฮ้ยมันอร่อยนี่หว่าก็เลยซัดไปเยอะเลยอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละนะ กินนะกินได้ แต่ต้องอ่านฉลากหวานมันเค็มด้วย ดูสิ บวมเร็วมากเลยเพื่อนฉัน